สวัสดีครับ นี้พบกันอีกครั้งนะครับกับ แจ็คสวนทุเรียนพีเจจังหวัดเลยนะครับ นี่ก็เป็นการ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับผมเป็นปุ๋ยตาคิงโชบุนะครับ เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ปุ๋ยไก่ไข่ เดี๋ยวผมจะพามาดูเนื้อเม็ดปุ๋ยนะครับ เห็นไหมครับผมทุกคน ข้างในนี้ผมก็ ที่เห็นเป็นขาวๆนี่คือเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ ที่ ผมทำการโรยไว้แล้วก็ฉีดสเปรย์น้ำเพื่อให้มันมีความชื้นหน่อย ตอนนี้สปอร์เขาแข็งแรงมากเลยครับ นี่ตอนนี้เดี๋ยวผมหยิบขึ้นมาให้ดู โอ้ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือสปอร์ของ เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับผมนี่เลย นี่แบบนี้ผมจะโรยติดโคนต้นใส่ไว้เลยนะครับ เพื่อป้องกันทุเรียนของเราไม่ให้ป่วยนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งตัวพระเอกของเรา ผมใช้ตัวนี้เลยไตรโคเดอร์มาคิงไตรโค ของโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เวลาที่ผมใส่ปุ๋ยต้นใหญ่ ผมจะใส่ประมาณไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ผมก็จะมาใส่ปุ๋ยให้ดูนะครับว่า <coughs> ทุเรียนต้นใหญ่ ก็ระดับประมาณ ต้นนี้ก็เกือบ3 เมตรนะครับ ได้ใบชุดใหม่ออกมาเยอะมากนะครับ ปีนี้ผมก็เก็บยอดเก็บใบ ให้ได้ต้นนี้ นะครับ ยอดอ่อนเยอะมาก ที่สวนผมก็ใช้เป็นปุ๋ย อินทรีย์ร่วมกับเคมีนะครับผมถ้าเคมีก็ใช้เป็น 2577 นะครับ ตอนนี้ ทางดินแล้วก็บำรุงเหมือนกัน แล้วก็พยายามเติมอินทรีย์วัตถุให้เยอะๆนะครับ อย่างพวก ปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้ผมก็ใช้ ไม่ได้ใช้แค่เคมีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวดินเสียครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ปุ๋ยตัวนี้ก็ ที่ผม หมักไตรโคโดมาไว้นะครับ โอ้โห สุดยอดครับ นี่คือสปอร์ที่แข็งแรงมากๆ พร้อมที่จะทำงาน นะครับ นี่นะครับต้นนี้ที่ผมเคยทำคลิปไปแรกๆแล้วว่าที่เป็นไฟท็อปนะครับ ตอนนี้ก็โอ้โหแห้งเรียบร้อย เนื้อใหม่ก็กำลังขึ้นนะครับ เนื้อใหม่กำลังขึ้น เนื้อใหม่กำลังขึ้นแล้ว ตรงนี้แห้งไปหมดแล้วครับ เรียบร้อย ก็เชื้อไตรโคโดมา ก็คือเม็ดปุ๋ยชุดนี้ บดละลายน้ำนะครับ แล้วผมก็ทาที่ต้นที่ทำให้ดูเลยนะครับ ก่อนอื่นถ้าสำหรับต้นทุเรียนที่ต้นใหญ่อย่างนี้แล้ว เราก็ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ คือ ผมก็จะทิ้งไม่ได้เลยที่สวนก็คือ ไตรโคโดมา เป็นผลิตภัณฑ์ไอของยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ที่เป็นไตรโคโดมานะครับ มันจะเป็นผงเป็นน้ำเชื้อสดเชื้อผงอะไรพวกนี้ได้หมด นี่ผมก็ใส่รอบๆโคนต้นไว้เลย คือเราต้อง เลี้ยงเขาไว้เพื่อไม่ให้เกิด ไฟท็อปนะครับ พวก โคนเน่าอะไรพวกนี้ เชื้อราเข้าต้นอย่างเงี้ย ผมก็จะไว้ประมาณนี้แล้วก็ เชื้อราไอ้พวกนี้ จะเป็นเชื้อราดี เราจะ เลี้ยงเขาไว้ในสวนนะครับ ไตรโคโดมาใส่เลยใส่เยอะไม่เป็นไร ผมใส่ติดโคนต้นเลยนะครับ ปุ๋ยพวกนี้3 กำมือแล้วนะครับ ผมใส่ติดเลย เพราะว่าปุ๋ยตัวนี้ไม่เค็ม ไม่อันตราย เพราะว่าไม่มีส่วนผสมของ ปุ๋ยเคมีเข้ามาร่วมนะครับ ผมใส่แล้วผมปลอดภัยหายห่วง ตอนนี้ผมใส่แบบนี้เลย ผมใส่ติดโคนต้นไว้ก่อน ตัวนี้ก็ เป็นเชื้อราที่โอ้ถือว่าอยู่คู่สวนของชาวทำสวนทุเรียนก็ถือว่าโอเคดีมากๆเลยนะครับ นี่แต่ผมก็เลยโรยไว้ เราใส่เยอะไม่เป็นไรนะครับ ยิ่งดีครับ เลี้ยงเขาไว้ครับ ระบบรากอารักขาระบบรากเราได้ ปลอดภัยดี ถึงจะป่วยก็ป่วยน้อยนะครับ ผมใส่เลย โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าอยู่ในเม็ดปุ๋ยผมก็ เลี้ยงเชื้อไว้เยอะละ ทีนี้เดี๋ยวมาดูตอนที่ว่าผมจะหว่าน ผมก็ใส่ไปเลยนะครับ กล้องสั่นไหนนิดนึงนะครับ โอเค รอบทรงพุ่มแล้วก็ รอบๆนอกบำรุงดินเรานะครับ ตอนนี้ผมใส่เป็น น่าจะเป็นกิโลครับ ต้นนี้ ใส่เข้าเรื่อยๆ หลายกำมือเป็นสิบสิบกำมือเลยครับ เพราะผมไม่กลัวเค็มปุ๋ยตายแน่นอนตัวนี้ ปลอดภัยนะครับ ใส่เยอะงามครับ แต่ใส่เยอะมากๆไปก็เปลืองครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผม ล่อๆไว้ก็ประมาณนี้ ช่วงนี้ก็หน้าฝนแตกยอดเดินดีครับ ต้องเก็บใบให้อยู่นะครับผมก่อนที่จะเข้าหนาว ทำไมต้นโตแล้วทำไมผมต้องเอาสแลนมาบังไว้นะครับ เพราะว่าช่วงเดือน6 เดือน 7เมื่อกี้โหลมแรงมากครับ คือใบ เรียกว่าใบเสียเลยแล้วกัน ผมก็เลยต้องทำตัวนี้ไว้ทุกปี พอเดี๋ยวหมดหน้าลมช่วงหน้าฝนนี้จะเริ่มเข้าหนาว ผมก็จะรื้อออกแล้วครับ ตรงนี้เราก็ต้องปล่อยเขาเพื่อให้ ไม่เป็นที่สะสมของแมลงด้วยนะครับ